เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ก็นี้ <coughs> สำหรับวันนี้มาในธีมแบบว่าอมวยมากก็ชุดมันให้แล้วก็เลยเออทำผมบันๆมา แต่ไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เราในวันนี้ค่ะ คอนเทนต์ของเราในวันนี้คลิปที่เราจะมาทำวันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยจะมาดูคลิปแรกใน YouTube กันนะคะ ก็คือเป็นคลิปแรก
ที่เขาลงใน YouTube แบบว่าเป็นคลิปที่แบบทำลงเป็นคลิปอะเออซึ่งอันนี้ก็ได้รู้มาจากครูนะคะหลังจากไปเรียนมาก็รู้ว่าเอ้ยมันคือคลิปนี้ก็คือเคยเข้าไปดูแล้วครั้งนึงแต่ก็คือแบบไม่ได้สังเกตอะไรมากแล้วก็ไม่ได้จับใจความแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาเล่าสู่กันฟังก็เลยแบบเอ้ย
เนี่ยจะมาดูอีกรอบหนึ่งเราไม่ react อีกรอบหนึ่งแต่ก็นานแล้วแหละที่ดูอ่ะก็จะกลับมาดูกันนะคะชื่อคลิปก็คือชื่อว่า me at the zoo นะคะเดี๋ยวขึ้นมาให้ me at the zoo นะคะคลิปนี้นะคะจากช่อง channel J A W E N นะคะช่องนี้เลยกดเข้าไปเป็นช่องซึ่งมีอยู่คลิปเดียวด้วยนะเอาจริงแล้วก็มีคนดูไปแล้วนะตอนนี้นะคะสิบเจ็ดล้านกว่าๆนะคะคือเยอะมากณตอนนี้แล้วก็คนกดไลค์ก็คือแปดล้านคน dislike ก็มี หนึ่งจุดเก้า แสนนะคะซึ่งความยาวคลิปเนี่ยอยู่แค่สิบแปดวิจริงๆก็คือเหมือนอัดลงเฉยๆเป็นคลิปของคนฝรั่งนะคะแต่หมายก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนประเทศใดหรือประเทศอะไรเหมือนกันนะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่หาข้อมูลวันนี้แค่จะแบบมาเรียกเฉยๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะไปอ้าวค้างมา
All right, so here we are, one of the uh, elephants. Um, cool thing about these guys is that is that they have these really, really, really long trunks, and that's that's cool. And that's pretty much all there is to say.
ก็หลังจากที่จับใจความได้จบแล้วซันว่าที่จับใจความได้นะคือแม่ไม่แน่ใจว่าแบบตัวเองแปลถูกหรือเปล่านะเพราะว่านี่ก็แบบไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเนาะแต่จากที่ฟังคร่าวๆแล้วรู้สึกว่าแปลได้ก็คือประมาณว่าเหมือนเขาพูดเกี่ยวกับช้างในสวนสัตว์ใช่ไหมเป็นการรีวิวปะไม่แน่ใจเหมือนกันมีซับหรือเปล่าถ้ามีซับก็เดี๋ยวจะเปิดซับว่ามีซับค่ะทุกคนเอ้ยมีคำบรรยายแต่เป็นคำบรรยายภาษาอังกฤษพูดเลยนั่นแหละคลิปนี้ก็สั้นๆเลยคือที่แบบอยากจะเปิดดูเพราะแบบอยากจะมา react กัน <laughs> ทำเราไป react ที่ดูก็คืองง <laughs> เพราะว่าหนึ่งคือมันแบบว่าค่อนข้างจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เลยจะแปลไม่ค่อยออกแล้วก็ตัวของคนพูดเนี่ยหน้าตาดีคือคลิปนี้ลงเมื่อสิบหกปีที่แล้วก็คือลงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดหรือคริสต์ศักราชสองพันห้าร้อยห้านะคะซึ่งก็คือเดือนปีเกิดไปเลยก็คือคลิปนี้คือถ้าสมมติจำอายุตัวเองไม่ได้เปิดคลิปนี้ปุ๊บคือรู้อายุตัวเองเลยเพราะว่ามันทำคลิปขึ้นมาพร้อมกับปีเกิดมาเลยนะทุกคนก็คือสิบหกเข้ากันเลยงงแล้วพี่เขาน่าจะสิบแปดตอนนี้เขาน่าจะประมาณสามสิบกว่าๆสามสิบห้าได้แล้วเนาะซึ่งคลิปเนี้ยก็เพิ่งรู้ว่าแบบเอ้ยมีคนเขาแบบเอาไปทำเยอะเหมือนกันนะแบบ แบบ Me at the zoo เนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ มีเอาเป็นรีเมคเยอะมากเลย ก็ใครที่อยากตามไปดูนะคะ ตามไปดูได้นะคะ กับ Me at the zoo นะคะ ก็เป็นช่องของ J A W E N นะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อช่องไว้ให้นะคะ ก็สามารถไปดูได้แล้วลิงก์ลิงก์ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นชื่อช่องให้แล้วก็ไปตามดูกันได้นะคะ ก็คลิปนี้มาสั้นๆนะ แบบสั้นของสั้นของสั้นของสั้นมากๆ ก็คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย